พี่จะเลิกแข่ง
ชาตินี้ก็คือไม่ไปแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นวันนี้ถ้าเป็นความประสงค์ของพระองค์ผมจะยอมรับมัน
Well, welcome as we pan across the Autodromo Nazionale di Monza. We arrive at the final chapter of the International GT Open season, flying about to get underway for round 8 here in Italy, and it's going to be one special occasion for many reasons.
เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงวันแข่งของเราแล้วทุกคน โอ้โห บรรยากาศ เสียงดังนะครับ เสียงดังบรรยากาศฟ้าฝนเป็นใจนะครับ ตอนนี้ฝนเนี่ยหยุดตกเรียบร้อยนะครับ แล้ว race วันนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งสุดท้ายของปีนี้นะ อย่างที่บอกกันยิ่งใหญ่มาก และจะแข่งกันนานถึง 3 ชั่วโมงด้วย ตอนนี้ก็ทุกคนเตรียมรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กำลังที่จะเอารถไปจอดอยู่ด้านหน้านะ นี่ทุกคน นี่ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราก็กำลังเดินใน grid walk นะครับ นี่ก็จะเป็นการสตาร์ทใช่ไหมจุดเริ่มต้นนะ เวลาแข่ง GT3 เนี่ยเขาก็จะสตาร์ทแบบ rolling start นะ โดยที่เขาก็จะมีการ qualify ก่อน ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมีการ qualify ไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะบอกว่ารถแต่ละคันแต่ละคลาสเนี่ยจะเริ่มเป็นลำดับที่เท่าไหร่ของสนามนี้นะครับ แล้วก็ qualify เสร็จเรียบร้อยบังเอิญว่าเมื่อวานนะครับรถของพวกเราเนี่ยพี่กี้เนี่ยขับแล้วก็รู้สึกจะมีแผ่นปิดใต้ท้องเนี่ยมันหลุดนะครับก็เลยทำให้รอบ qualify เมื่อวานเนี่ยเวลาไม่ดีมากเพราะว่ารถเนี่ยมีปัญหานะครับเราก็เลยไปเริ่มอยู่ด้านนู้นนะแต่คนที่ขับคนแรกเนี่ยคืออดัมโอเซียกานะครับและอย่างที่บอกว่าวันนี้ขับ 3 ชั่วโมงโอ้ นานมากนานมากปกติเราจะไปสปาที่แข่งเป็น endurance ก็ประมาณเท่าไหร่2 ชั่วโมงอะ2 ชั่วโมงชิวๆแต่รอบนี้ 3 ชั่วโมงนะครับโหดมากๆจริงเอาละครับตอนนี้เราก็มาเจอพี่กี้แล้วครับพี่กี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่บรรยากาศวันนี้ดูตึงเครียดนิดหน่อย
กำ ลังเครียดเลยกำลังเครียด ใช่เพราะว่า ยางมะตอยนี่เป็นยางมะตอยที่เพิ่งเทใหม่เอี่ยมเลยเพิ่งเทใหม่เอี่ยมก่อนที่จะมีการแข่งฟอร์มูล่าวันก็คือไม่กี่เดือนที่แล้วเนี่ย แล้วปกติยางมะตอยเนี่ยรูเล็กๆเป็นพันพันล้านรูเลยเพื่อที่จะระบายน้ำแต่ยางมะตอยอันเนี้ยเหมือนยังไม่ได้เจาะรูก็คือน้ำไม่ระบาย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยางมะตอยเนี่ยเป็นเหมือนฟองน้ำอ่ะมันเหมือนอมน้ำอยู่เข้าใจฮะคือตอนนี้ดูเหมือนแห้งนะแต่จริงๆแล้วน้ำอ่ะอยู่ข้างในเนี่ยเยอะมาก
อืม ครับ
แล้วพอน้ำเยอะเนี่ยสองอย่างที่จะทำให้น้ำมันไปได้ก็คือหนึ่งคือลมถ้าเกิดสมมุติว่ารถพวกเนี้ยมันดึงน้ำขึ้นมาเราเห็นควันสีขาวๆเป็น
ครับ
foggy สีขาวๆที่รถ
ใช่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 
diffuser aerodynamic มันดึงน้ำจากพื้นขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีลมพัดออก น้ำพวกนั้นก็จะอยู่ข้างๆไปอยู่ข้างถนน
อ่า
แต่พอมันไม่มีลมเนี่ยน้ำมันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะกลับไปอยู่ที่เดิม
อ่า
นี่คือปัญหาแรกปัญหาที่สองก็คือไม่มีแดดพอไม่มีแดดเนี่ยถ้ามีน้ำเป็นละอองน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะโดนแดดเผาไปได้นิดหน่อย แต่พอมันไม่มีแดดเผาไม่มีลมเนี่ยดูอย่างเงี้ยดูเหมือนแห้งนะ
ใช่ครับ
แต่มันจะชื้นอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นชั่วโมง
โอ
เป็นหลักชั่ว้โมงอ่ะคือเพราะน้ำมันไม่สามารถไปไหนมันลอยขึ้นมาปุ๊บมันก็กลับไปที่เดิมลอยขึ้นมาปุ๊บก็กลับไปที่เดิมเนี่ยคือปัญหาเพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้มันมีคนที่ใช้ยาง
ครับ
slick บางคนใช้ยาง slick บางคนใช้ยาง rain ใช้ยาง slick เนี่ยถ้าสนามแห้งภายใน 2-3 รอบเนี่ย slick จะได้เปรียบ
อืม
เพราะว่า slick ก็คือวิ่งต่อเลยแค่ถนอม2รอบแรก แต่ถ้า2รอบ3รอบไม่แห้ง slick เนี่ยโดนดึงยาวเลย
อ่า
เพราะว่าลื่นไงขับไม่ได้ถ้าสนามแห้งเร็วคนที่ใส่ rain ก็จะต้องเข้ามาเปลี่ยนยางก็จะเสียเวลามหาศาลก็ต้องไปอยู่หลังเลยจากนำหน้าอยู่หลังเลย
ตอนนี้พี่ก็เลยตัดสินใจอยู่ใช่ไหมครับเพราะรถเนี่ยยกอยู่ว่า
รอบๆเราเนี่ยทุกคนรอบๆเราทุกคนใช้
จะเอายังไงดี
rain หมด
สรุปว่าเปลี่ยนเป็น slick กันแล้วครับ
มันก็เป็น choice เลือกของคนขับนะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามเขาเพราะฉะนั้น
แต่ถ้าเป็นพี่พี่เลือก slick เหมือนกันไหมครับ
ไม่ถ้าเป็นผมผมเลือก rain ผมคิดว่าน้ำมันใช้เวลานานมากกว่ามันจะระเหยในความคิดผมนะแต่คนนั้นเนี่ยเป็น
ครับ
factory driver เบอร์ 54 เนี่ยเป็น Benz Mercedes factory driver ก็คือเร็วมากอะเร็วไล่เลี่ยฟาเบียนเนี่ย
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาใช้ slick อดัมก็เลย
เขาก็เลือก slick เหมือนกัน
ใช่แต่เพราะ slick ดูสังเกตยางมันจะหนากว่า
น่าจะ slick มันจะหนากว่า
rain จะบาง
ใช่ครับ
เหมือน high low เลยครับก็คือมันออกมาแล้วมันแห้งเนี่ยภายใน 2-3 รอบเนี่ยคนใส่
ครับ
slick นี่แม่งไปฉิวเลยคือ้นำแบบนำก็คือคนที่ใส่
โอ
rain จะต้องเลี้ยวเข้ามาใน pit เพื่อมาเปลี่ยน
เพื่อเปลี่ยน
slick ซึ่งก็จะเสียเวลาเข้ามาใน pit เนี่ยมันเสียเวลาประมาณ let's say 1 นาที
อ่า
let's say 1 นาทีในสนามเนี่ยคือไม่ต้องตามนะ
โอ้ คือทิ้งครึ่งสนามอะครับ
ใช่คืออย่างที่บอกว่าแข่งรถเนี่ยนะมันยากมากเลยคือมันมีทั้งดวง <coughs> มันมีทั้งเดา มันมีทั้งเอา
อ่า
statistic เอาทุกอย่างมาศึกษารวมกัน
ครับ
คือมันไม่ใช่แบบว่าแบบบางทีฝีมือเก่งที่สุดแม่งก็ไม่ชนะมันไม่ได้ชนะอะไร
ครับ
เข้าใจใช่
ใช่ครับอันนี้ก็เดี๋ยวผ่านไป3รอบก็จะรู้เลย
เหมือนอยู่โยนหัวกับก้อยมันก็มี 50% ที่จะได้หัวถูกป่ะ
ใช่ครับ
และ 50% ก็จะได้ก้อยไอเนี้ยแม่งเหมือนกันเลยอะ
ไม่มีใครรู้จริง
ไม่ nobody รู้จริงคือตอนนี้นะคือวัดโอ้โหวัดยิ่งกว่าดวงอีกวัดทั้งเพราะว่า
วัดดวงแล้วตอนเนี้ย โอ้โห
you คิดภาพดิสมมติ you qualify ที่1ฮะ
อ่า
แล้วสุดอยากใส่ยางผิดเนี่ย
แต่เลือกผิด
you เข้ามาใน pit เนี่ย
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
แต่คนที่ใส่ฝนตอนเนี้ย2รอบแรกจะเร็วกว่า
อืม
เพราะ slick ขับออกตัวไม่ได้
ครับ เอาแล้ว กำลังจะเริ่มแล้วทุกคน
For the final time in 2024, and the International GT Open 500 is underway at Monza.
Very tight indeed on the run down towards the Rettifilo.
Oh,
That's Fontana.
contact between the Oregon and
That's Fontana going off the track there. He's
we've got a mix of cars on wet and slick tyres. There goes the Optimum Motorsport McLaren of Mikey Porter.
เมื่อกี้ผมฟังข้อมูลจากพี่น่าสนใจมากเลยอยากแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วย
ครับครับครับ
เพราะว่าสนามเนี่ยเราได้เห็นการเลือกทั้งยาง slick ยางฝนแล้วก็เห็นลายสนามจากด้านสูงอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นยางเห็นลายสนามไหม
ครับ ครับ
มันจะมีดำแบบแห้งๆกับดำแบบชื้นๆเห็นปะ
ใช่ใช่
โอเคไอ้ดำแห้งๆเนี่ยแปลว่ามันยังชื้นอยู่แต่น้ำมันจะน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
โอเคเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ slick อ่ะจะต้องวิ่งตรงนั้น แต่มันก็ยังลื่นนะมันก็เหมือนเหยียบสบู่แต่เหมือนเราเหยียบสบู่ในห้องน้ำแต่สบู่เวอร์ชันที่แบบน้ำไม่เยอะมากคือหนืดๆหน่อยๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่เราใช้
อืม อ่า
slick แล้วเหยียบช่วงที่ชื้นมากเนี่ยก็คือแม่งเหมือนเหยียบสบู่กับในห้องน้ำที่น้ำเยอะๆ
ครับ <laughs> ครับ
โอเคในเวลาเดียวกันยางฝนเนี่ยมันเป็นยางที่ compound นิ่มมากมันสามารถเกาะได้หมด
ครับ
แต่ ยางฝนจะมีปัญหาคือถ้าความร้อนมากเกินไปยางมันจะละลายแล้วมันก็จะกลายเป็นไม่เกาะคราวนี้ลื่นกว่าเดิมอีก
อื
เหมือนดอกยางหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไอ้ที่เห็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่สองเนี่ยป่ะ
ม ครับ
พวกนี้คือสายยางฝนหมดเนี่ยเร็วมากเลยแต่เขาจะต้องเหยียบที่มันเป็นเปียกตลอดเวลานะเขาต้องเหยียบเพื่อที่จะ cool down ยางเพื่อให้ temperature ของยางลดลงเพราะถ้า
โอ้ โห อ่าใช่ใช่ใช่ อ๋อ
temperature ของยางสูงสมมุติว่าถ้าในรถมันเขียน 75 ดีกรีเนี่ยก็คือยางไม่เกาะแล้วกลายเป็นก็คือเลี้ยวก็ไม่เลี้ยวเบรกก็ไม่อยู่แล้วยางฝนให้อุณหภูมิอยู่ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้
อืม อ่าเขาก็เลยพยายามจะไปเหยียบน้ำ
เห็นไหม cool down เพราะว่าไม่งั้นพอยางร้อนเนี่ยคันนี้เบรกก็ไม่ได้เลี้ยวแบบช้าๆยังเลี้ยวไม่ได้เลยกลายเป็นเหมือนอยู่เหยียบวุ้นอ่ะ
ครับ อืม ครับ
เหมือนยางแปลงร่างเป็นวุ้นอ่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนใช้ยางอะไรอย่างสองคันนี้ใช้ยางฝนทั้งคู่ต้องเลือกจุดที่จะเหยียบให้ดีตอนนี้มันไม่เกี่ยวกับลายแล้วมันอยู่ที่ว่าจะอยู่ตรงไหนที่จะทำให้ยางอยู่นานที่สุด
อ๋อ
แล้วคนที่ใส่ยางฝนเนี่ยเห็นในพวกนี้ใส่ slick กันนะเร่งตุปะตุเป๋ตุปะตุเป๋ไปไม่ได้เลย
ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็คือมันเร่งไม่ได้มันเบรกไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้หมดแต่ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะพยายามกันไม่ให้ไอ้คันที่ใส่ยางฝนแซง
ไอ้พวกใส่ยางฝน ครับ
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันเริ่มแห้งเนี่ยไอ้ slick เนี่ยจะหลวดเลย พอเข้าใจฮะ
พอเข้าใจ
งั้นตอนนี้มัน tricky มากๆเลยตอนนี้มันยากมากเลยเพราะดูดิวิ่งวิ่งอยู่ตืดๆเห็นปะ
อ่า อืมอืม
คือรถแม่งแบบแม่งต้องแก้ตลอดเวลาแล้วแบบนิดเดียวเท่านั้นน่ะก็คือฟาดกำแพงเลยเพราะฉะนั้นต้องเลือกแต่ละคนขับต้องเลือกลมยางที่ต้องใช้ดีเพราะมันต้องขับอยู่35นาทีก่อนนำมาเปลี่ยนอีก35นาทีเนี่ย
อืม
ต้องเลือกยางให้ดีแล้วก็ต้องขับให้ถูกบริเวณที่ต้องขับแล้วถ้าไม่ถนอมยาง
ครับ
you อาจจะเร็ว2รอบก็ได้อีก20นาทีที่เหลือ you แม่งทะเลเลยคันนี้ you แม่งเลี้ยวไม่เลี้ยวทำอะไรไม่ได้อะกลายเป็นแบบเหมือนเคยขับรถที่แบบดอกยางไม่มีดอกว่ะ
อืม อืม ครับ
แม่งอารมณ์นั้นอะ
อ่า
145 minutes left to run, so we'll keep an eye out on it. But what is this race, George?
It's extraordinary. I don't think I've ever seen anything like it.
Of course, we've still got more than 2 hours of racing yet to go. So we will keep an eye. It was another 5 seconds taken last time out by the
เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเปลี่ยนคนขับรอบแรกแล้วนะครับทุกคน ไปครับไปดูกันครับไปเร็วอดัมถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ ไล่มาเป็นที่หนึ่งในคลาสต่อไปจะเป็นตาพี่กี้แล้วครับ เอาละครับตอนนี้ รถอดัมกำลังจะเลี้ยวเข้ามาแล้วเพื่อนๆเวลาเปลี่ยนตัวคนขับเปลี่ยนยางนี่ก็สำคัญมากนะคือถ้าช้าหรืออะไรเนี่ยเราจะโดนรถที่เขาวิ่งอยู่ด้วยความเร็วกว่า 200 เนี่ยแซงได้ตอนนี้สนามน่าเริ่มแห้งมากขึ้นนะครับก็เลยใส่ slick ต่อเนื่องนะครับผมว่ารอบนี้เนี่ยปกติเราเห็นจะมีเปลี่ยนคนขับแค่รอบเดียวนะครับแต่ว่านี่มันเป็น endurance 3 ชั่วโมงที่ยาวนานมากนะครับน่าจะมีเปลี่ยนคนขับประมาณ 2-3 รอบมาแล้ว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  ไปแล้วครับ เร็วมากเร็วมาก อดัมลืมช่วยอีกแล้ว <laughs> เดินเพลินออกมาเลย นะครับ
What's astonishing about this in the championship fight is that if this has just been a drive, it were to stay like this. No, he's not.
Oh, speaking of which.
Kiki Sagnana stops at the side of the racetrack. And there is definitely some damage to that front left corner of the 786.
โอเคครับพี่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับในรถ
เริ่มไงดีอะโอเค ปกติเนี่ยวันนี้มันแข่งทั้งหมด 3 ชั่วโมง ก็คือผมจะต้องขับ 2 ครั้ง อดัมจะต้องขับ 2 ครั้ง
อืม
รวมกันแล้วเนี่ยก็คือ 4 ครั้ง 4 ครั้งเนี่ยต้องหารให้ได้ภายใน 3 ชั่วโมง
อ่า
ก็ 3 ชั่วโมงมาแล้วหาร 4 นั่นคือเวลาก็คือคนหนึ่งขับ
ครับ
3-40 นาทีอะไรก็ว่าไป
อืม
ตอนที่ผมเข้าไปในรถเนี่ยสิ่งแรกที่มันเกิดขึ้นก็คืออดัมเปิดออกมาอดัมเนี่ยมี cool suit อยู่ cool suit เนี่ยเกี่ยวกับไอ seat belt ตรงนี้ไว้
อ่า
พอ cool suit ออกมาปุ๊บมันติดกับตัว seat belt อีกสักพักหนึ่งอดัมเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรีบออกมาเขาก็รีบออกมาปุ๊บตัวที่เป็น
เพื่อรีบออก
locate seat belt ทั้งหมดให้มาเสียบตรงเนี้ยตัวเหมือนตัวรางอะนะ
ครับ อ่า
มันกระเด็นออกไปตรง paddle ก็คือมันจะมีแผ่นคาร์บอนปิดอยู่ก็คือลงไปแบบหายไปเลยอะ
อ่า
แล้วผมก็คิดแต่เอาแล้วกูทำไงดีวะคือคิดในใจนะแต่ก็ไม่เป็นไรไว้ลองดูเราก็พยายามที่จะเสียบแล้วก็เสียบเข้าแบบฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้
ครับ
แต่ฝั่งนี้เนี่ยมันมองรูไม่เจออะ
อ่า
เข้าใจฮะอีกพักหนึ่งแล้วอดัมเนี่ยพอเขาออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปเลยเหมือนเขา
ลืม
ลืมหรืออะไรไม่รู้เขาไปเลยแล้วเขาก็แบบคือทิ้งไปเลยอ่ะซึ่งหน้าที่เขาเนี่ยเขาจะต้องเอา
ลืมครับ อ่า
seat belt อันเนี้ยมาให้ผม แต่เขาก็ลืมไปเลย
ผมเห็น
เรดิโออะไรก็ไม่ต่อเลยแล้วเหมือนใจเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวพอเขาเดินกลับมาแล้วเขาก็มาทำอะไรให้ผมใหม่ ผมจะมองไม่เห็น seat belt นี้เพราะ seat belt นี้มันจะอยู่หลังเบาะ
อืม
หน้าที่คนที่ออกไปจะต้องหยิบมาให้ผม
ครับ
อยู่ดีก็เปิดประตูมาอีกทีแล้วก็หยิบมาให้
อ่า
แล้วตอนแรกเขาไม่ได้ปิดเน็ต
อ่า
ตรงเนี้ยแล้วเขาก็เปิดประตูใหม่มันปิดเน็ต
อืม
โอเค น่าจะมีวิดีโออยู่นะ
มีครับมี เขาเดินเข้าเดินออกหลายรอบ
แล้วก็หลังจากนั้นคนขับเนี่ยเราจะต้องมองจอไอ้ Race Logic เนี่ยไอ้จอ Race Logic เนี่ยมันจะต้องเขาดาวไปเรื่อยๆแบบ 20 19 18 17 แล้วตอนนั้นเราก็จะใส่นู่นใส่นี่แล้วเราจะต้องออกตัวตอนศูนย์พอดี
อืม
เพราะว่าถ้าเราออกตัวเร็วกว่าศูนย์ฟาว
ฟาวอ่า
ถ้าออกตัวช้ากว่าศูนย์คนอื่นแซง
ครับ
คือมันต้องศูนย์พอดี เราก็นั่งดูแล้วเราก็แบบเฮ้ยใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ไอ้ Race Logic มันเขียน 59 58 59 58 What the fuck going on here คือ 59 58 มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
<chuckles> ครับ
มันควรจะเหลือประมาณสัก 20 วิอ่ะ เข้าใจฮะ คือผมขึ้นรถปุ๊บ
อันนี้นับถอยหลังใหม่อีกนาทีหนึ่ง
อันนี้มันพอผมขึ้นรถปุ๊บเนี่ยมันควรจะมีเวลา 20 วิแล้วออกค่ะนี่แบบ59เลยโอ้โห วันนี้แม่งนานไว้คิดในใจเออดีไว้ไม่ต้องรีบ
<chuckles> ครับ
แล้วก็ไม่ไปสักที ทีม engineer ก็เปิด lollipop เปิดบอก go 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 แต่ทีม engineer เนี่ยบอกผมก่อนก็คือ train มา 3 ปีแล้วว่าถ้า I บอกให้ go ไม่ต้อง go นะ
เชื่อเครื่อง
ให้เชื่ออันนี้อย่างเดียว
ครับ
forget everything ให้โฟกัสแต่อันนี้อย่างเดียว
อืม
เขาก็บอก go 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 ถ้าผมแล้วผมก็ radio กลับ go ได้ไง ผมก็ radio you ask me to watch this race logic เขาก็บอกว่าโอเคโอเคโอเค watch race logic watch race logic เขาพูดอย่างนี้ฮะ
ครับ
อีกพักหนึ่งผมก็บอกว่าแต่ race logic มันเป็น 58 59 58 59แล้วให้ผมทำไง
อืม
เขาบอกว่าโอเคโอเค go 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 แต่ go ได้ยังไงมัน 58 59 58 59 คือจะให้กูจะไปตอนไหน
เออ ครับ
อีกพักหนึ่งผมก็ถามว่า you อ่ะมันจะมี race logic สองตัวตัวที่สำหรับผมมองอีกตัวหนึ่งสำหรับเขามอง
ครับ
ตัวที่เขามองมันก็ blank ไม่ทำงาน
อา
ผมก็ว่าเฮ้ย you อ่านตัวข้างนอกแล้วบอกไงก็ได้
อา
เขาบอกตัว I don't know but go anyway just go go ผมก็ว่า go go ก็ได้แล้วตอนนั้น
ไปก็ไป <chuckles>
seat belt แม่งก็ใส่อยู่แค่ได้แค่ข้างนี้ข้างเดียว
อา
ผมก็ออกไป แล้วผมก็
ครับ
focus ในการขับของผม เขาก็เรดิโอมาหาผม ผมบอกว่า seat belt เนี่ย ตัวล็อกมันหลุด it's broken
อืม
ตอนเปลี่ยนคนขับเป็นอาดัมเนี่ย ให้เขา fix seat belt ตรงนี้
อืม
ผมก็บอกเขาอย่างนี้ เขาก็บอก oh come back to the pit come back to the pit oh you have problem come back to the pit no I say I'm not gonna come back to the pit จะไม่กลับมาที่ pit แต่ seat belt ไอตัวล็อกตรงเนี้ยมันหลุด เพราะมันต้องเปลี่ยนขับอีกสองรอบ
ครับ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาให้เขาวางแผนวิธีซ่อมด้วย เขาก็บอกว่า โอเคno no it's too dangerous come back to the pit come back to the pit
อื ม
ผมก็บอกโอเค และตอนนั้นอ่ะมันเหมือนมันทำหลายอย่างไอ้นี่ก็บอกให้บล็อกบล็อก come back to the pit ไอ้นี่ก็มีปัญหาเนี่ยแต่รถก็ต้องแข่งเข้าใจฮะ
อา
ก็ต้องโฟกัสแล้วเสร็จแล้วผมอ่ะก็ยอมรับว่าพอมันเยอะมากเลย ผมก็ไม่ได้ดูถนนให้ดีว่าตรงไหนที่ชื้นตรงไหนที่แห้งตรงไหน ผมก็วิ่งมาตามที่ผม
อืม
plan ไว้ผมต้องวิ่ง
ครับ
โค้งตรงเนี้ยผมจะต้องวิ่งมาเกียร์5แล้วก็เบรกแล้วใส่เกียร์ 3แล้วก็ปีน
อืม
apex แล้วก็เข้าแต่พอผมแตะเบรกปุ๊บเนี่ยล้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าฝั่งขวาเนี่ยน่าจะไปโดนจุดบางจุดที่มันมีน้ำอยู่ และยางมันก็เป็น
อืม
slick ไง
ครับ
มันก็ปั๊บทันทีเลยมันคือมันเร็วมากอ่ะมันไม่มีเวลาที่จะมานั่งแบบอะไรเลยอ่ะฮะมันปั๊บแล้วรถแม่งก็เพิ่มปุ๊บเนี่ยตรงนั้นมันเป็น
อืม
apex มันมีเนิน apex เล็กๆอ่ะด้านข้างรถมันก็คงขึ้นไปอย่างเงี้ยปึ้มแล้วมันก็เลย on air อย่างงี้เลย on air อย่างเงี้ยลอยอยู่บนอากาศลอยอยู่บนอากาศความรู้สึกของผมคือแม่งนานมากเลยลอยลอยแล้วคือแบบ
อ๋อ
ตอนแรกมันลอยเนี่ยผมก็พยายามหันไปมองแล้วผมคือพูดตรงนะเราก็พยายามคือเราก็ไม่อยากให้มันชนนะเราก็พยายามที่จะเบรกไม่เบรกแก้พวงมาลัยทุกวิถีทางแต่มันก็
ครับ
too late แล้วอะพอมันลอยปุ๊บเนี่ยอีกสักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมันต้อง land แน่เลยว่ะ
อืม
แต่ land ตรงเนี้ยผมจำได้ตรงเนี้ยมันเป็นบริเวณค่อนข้างกว้างมันอาจจะ land ไม่โดนอะไรก็ได้
อืม
สรุปปั้งแม่งก็ land โดนไม่โดนอะไรเสร็จแล้วพอมัน land เสร็จปุ๊บเนี่ยมันน่าจะลงกรวดครับพอได้ยินเสียงกรวด
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็โดนหญ้า
อืม
พอเสียงมันจะเงียบไปพอโดนหญ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าโดนหญ้าเนี่ยแม่งต้องเข้ากำแพงแบบเตรียมตัว Impact แล้วพอผมก็พยายามหันซ้ายหันขวาตอนที่รถมันลอยไปตอนนั้นลงพื้นแล้วนะ
เตรียมเข้ากำแพง อืม
แล้วผมเห็นเอ้ยนี่มันเข้ากำแพงนี่มันใกล้กำแพงฝั่งนี้เว้ยเพราะมันมีกำแพงอยู่เห็นกำแพงอยู่ก็เลยแบบหักพวงมาลัยให้มันแบบให้ล้อมันออก
อาครับ
แต่มันก็ไม่พ้นอ่ะล้อมันก็เกี่ยวล้อหน้ามันปั้งโดนตรงนี้ล้อฝั่งนี้มันก็หลุดละพอล้อหน้าหลุดปุ๊บเนี่ยผมเลยตัดสินใจเออกูกอดอกละเตรียมตัว
อืมเตรียมตัวรับแล้ว
Impact เตรียมตัวที่แบบเตรียมตัวที่จะแบบหลังรถแม่งคงแบบปั้งกับอะไรเหล็กๆสักอย่างอะ
ครับ
พอเตรียมตัว Impact ปุ๊บมันก็ดันเหมือนหยุดก่อนกำแพง
อืม อื
คือแบบโอ้โหพระช่วยมากอะ
ม เรื่องทั้งหมดนี้นะครับเกิดขึ้นในแค่ประมาณแบบเสี้ยววิอะถ้าวิดีโอ
ต้อง
full speed คือปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
โอ้โห
คือทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในแค่นั้นอะ
ใช่ครับโอ้แต่
เซ็งมากพอรถมันพังหรือมันเสียเนี่ยมันเหมือนหัวเรามันไปกังวล
อ่า
10 ร้อยอย่างอะมันไม่ได้โฟกัสด้านใดด้านหนึ่งแล้วอะ
ใช่ครับมันจะเสียความมั่นใจด้วยครับ
มันเหมือนแบบ you จะออกไปสงครามวันนี้ you จะไปสู้รบกับคนแต่ตอนเช้าเนี่ยที่
อ่า
you ประกอบปืนกลับและ you ก็ซ้อมยิงแบบยิง
ยิงไม่ออก
แล้วแม่งแก๊กแก๊กแก๊กยิงไม่ออกเนี่ย
ครับ
ทีม you หน่วยซิลของ you บอกไม่ได้ go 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 กระโดดจากเครื่องบินเนี้ย
อ่า
คือแม่ง
ใจมันจะแบบ
ใจมันจะแบบมันไม่สามารถโฟกัสอะไรได้แล้วเพราะว่า
ใช่ครับ
ไอ้นี่ก็ไม่ทำงานไอ้นี่ก็ไม่ทำไอ้นี่ก็หลุดคือแบบ
อ่า
หัวมันเหมือนประสาทแดกแล้วตอนนั้นน่ะ
แต่ผมว่าถือว่าใช้คำว่าโชคดีมากได้ที่รถลอยขนาดนั้นแล้วกลับมาแล้ว damage ของรถเนี่ยน้อยมากจริงๆน้อยมาก
ผมเป็นคนที่เชื่อในพระนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเองเป็นคนทำดีพอสมควรไม่เคยเอาเปรียบหรือโกงใครแล้วผมก็ขอพระก่อนที่ผมจะขึ้นรถว่าแบบเฮ้ยผมโอเคนะอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้ถ้าเป็นความประสงค์ของพระองค์ผมจะยอมรับมันถึงผมจะต้องตายหรือผมจะต้องอะไรก็คือถ้าสิ่งนั้นเป็นความประสงค์ของพระองค์เป็นความต้องการของพระองค์เนี่ยผมก็จะยอมรับ
ครับ อืม
ถ้าผมบอกกับตัวเองว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมคิดว่าที่ผมยังยืนอยู่ตรงนี้ ก็หนึ่งในเหตุผลเนี่ยครับ
อื
มันแล้วแต่คนนะคนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ย
ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะเชื่อนะครับ
เราไม่ใช่คนที่แบบไหว้ทุกอย่าง
ครับ
เราแบบมีพระองค์เดียวแล้วเราก็ค่อนข้าง loyalty กับพระเรานะคือค่อนข้างก็น่าจะ loyalty พอสมควรครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคำถามพี่ได้ข่าวว่าพี่จะเลิกแข่งยุโรปแล้วเหรอครับ
ผมไม่อยากแข่งยุโรปเลยเพราะจริงๆแล้วที่ผมตั้งใจเนี่ยผมไม่ได้ต้องการที่จะมาแข่งยุโรปผมตั้งใจที่จะกลับมาเนี่ยคือต้องการมาแข่งที่เนอร์เบิร์กริงที่เยอรมนีเท่านั้น ที่ผมตัดสินใจมาแข่งยุโรปเนี่ยก็เพราะว่าผู้จัดการทีมที่ดูแลผมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเราไปแข่งยุโรปแต่ละประเทศดีกว่ามันเป็นอีเวนท์ที่ไปแต่สนามฟอร์มูล่าวันแล้วก็งานมันใหญ่รถมันเยอะแล้วก็แบบมันสนุกอะไรก็ว่าไปเขาก็ convince ผมให้ผมมาแข่ง
ครับ
International gt open เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมตั้งใจจะกลับมาเนี่ยผมตั้งใจจะขับมาแข่งแค่เนอร์เบิร์กริงครับ
ฉะนั้นปีหน้า
มันก็ยากนะเนอร์เบิร์กริงนะมันก็ยากนะแต่ตั้งใจจะกลับไปแข่งเนอร์เบิร์กริงก็เลยตัดสินใจว่าไม่มาละเนี่ยอิตาลีไม่มาแล้วบาร์เซโลนาไม่ไปแล้วออสเตรียไม่ไปก็คือ
<laughs> ครับ ไม่เจอกันอีกแล้ว
ไม่เจอกันอีกแล้วชาตินี้ก็คือไม่ไปแล้วแล้วก็
เจอกันที่
เนอร์เบิร์กริง
อย่างเดียว
ไม่ใช่อย่างเดียวดิ
อ๋อแล้วมีอีกแล้วมีอีกแล้วมีอีก
อย่างอื่นเก็บไว้ก่อนเพราะยังไม่ชัวร์ยังไม่ได้เซ็นสัญญา
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวรอดูมีเซอร์ไพรส์แน่นอนได้พี่กี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ I crashed the car. I crashed the car.